แล้วนั่งหลับตาสำรวมจิต นั่งหลับตาสำรวมจิตในการฟังธรรมะ สอบอารมณ์กรรมฐานเป็นกุศล ในการฟังก็เกิดปัญญาความรู้ไปด้วย เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าสุสูสังรพเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ตอนนี้เราก็หลับตา หลับตาเพื่อจะได้ไม่ให้จิตมันสัดสายไปที่อื่น เตรียมตัวเป็นกุศลสะสมไปทีเล็กๆน้อยๆ เหมือนน้ำย้อยบอกตาล เหมือนน้ำย้อยบอกตาลที่หลวงพ่อจรัญท่านพูดจริงของท่าน ทีละหยดทีละหยาดมันก็เต็มกระบอกได้ฉันใด ทำกุศล น้อยๆแต่ทำบ่อยๆ ทำให้ต่อเนื่อง ทำให้เนืองๆ หรือคนไหนทำมากก็ดีแต่ขอให้ทำต่อเนื่อง ทำต่อเนื่องทำเนืองๆ มันก็จะเป็นมหาอานิสงส์ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม นิ่ง
ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ขอถวายความเคารพแด่หลวงพ่อพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมพระอุปัชฌายะ หลวงพ่อพระครูภาวนานุกูล หลวงพ่อพระครูปัญญาประสิทธิคุณ ขอนอบน้อมแด่หลวงพ่อกันหา จันทโชโต หลวงพ่อพระครูโสพลธรรมภาล ฟองกันตะเสียโรและบูรพาจารย์ทุกรูป ตลอดจนถึงหลวงพ่อดำพระในป่า และหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมธีรราชมหามุนี หรือหลวงพ่อเจ้าคุณโชดก ซึ่งท่านเป็นพระอาจารย์ใหญ่ ฝ่ายวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทย ขอความสุขความสวัสดี และความเจริญในธรรมจงมี แด่พระภิกษุสามเณร อุบาสก อุบาสิกา ผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ณ โอกาสบัดนี้เทอญ นะมินยะมานัง ทะนะมันเวติกินจิ ทรัพย์สักนิด ก็ติดตามคนตายไปไม่ได้ นะ ทรัพย์สักนิดก็ติดตามคน